สวัสดีค่ะ พาลูกหลานมาดู โคจกอันนี้เลยนะคะทุกคนตี ล้อมดินสิป้อนหน้าประตูทุกคน ดินหน้าประตู อู้ก็เอาปลาเบิ่งปลา ปลาแตกซับๆลูกหลาน <laughs> หว่านปลา เอาด้วย แมคโครจกอันนี้ด้วยทุกคน จกหน้าประตู เอาปลาอย่างมันเลยลูกหลาน แตกผลาบผลาบ แมคโครจกให้แห้งเลยเนาะ น้ำมันแห้งแล้ว ตีอันหน้าประตูนี่ทุกคน จกหน้าประตู เอาท่อลอดตรงนี้แหละทุกคน เอาท่อลอด ก็เลยได้ปลาซะ หลายมากเลยทุกคน คุณปู่กำลังเอาปลา เยอะเลย แต่ภาพ ภาพ ภาพ น้อยตัวใหญ่ เยอะไหมพ่อ เยอะไหม มันยังแตกพลาบพลาบอยู่ ปลาตัวทุกคน มาแล้ว มาแล้ว เนี่ยลูกหลาน หว่านทีเดียว ดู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  เต็มแหเลยนะคะ มีแต่โตบักใหญ่บ่พอโต ดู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  เดี๋ยวเอาไปย่างกันลูกหลาน ปลาเยอะ นี่ลูกหลาน แป๊บซี่สเกียม เอาลง นี่ลูกหลาน ตรงที่แมคโครจกนะคะ แป๊บ ได้ทั้งปลา <laughs> ได้ทั้งอะไร ส่วนหน้าบ้าน อันนี้สิเอาแป๊บใหญ่ลงนะคะ ทุกคน ท่อใหญ่นี่แหละลง ท่อใหญ่ลงนะคะ นี่ แมคโครกำลังยกอยู่ ยกบ่อนะคะ อุ้ย ตีปลาตีอะไร อันนี้สิมาทำคันทำบ่อผังอยู่บ่อหน้าบ้านนะคะทุกคน บ่อหน้าบ้าน เอาท่อเยอะใหญ่ ท่อเป๊บใหญ่เตรียมลง เตรียมลงนะคะ ไป โอ้โห โอ้ กำลังเกล็บเกล็บลงนะคะ โอ้โห โอ้ ลูกหลานเอ้ย ทั้งวันวันนี้นะลูกหลาน เตรียมถังใส่ท่อใส่อะไร เตรียมนะคะทุกคน ยาวจะต่อกัน ต่อกัน เอาลง เอาลงหลุม ใกล้เสร็จแล้วนะคะทุกคน ได้ครึ่งแล้วนะคะ ครับ ครับ ครูกำลังที่ต่ออีกทุกคน ต่อเติมอีกนะคะ ยาวมากเลย คนแหละ ดูลูกหลานดูป่าในหลุมก็ยัง แตกพลาพลาบอยู่ ละเตรียมแล้วนะทุกคน เตรียมแล้วเตรียมแล้ว เอาท่อลงเลยนะคะ หลาน ปลากระไล่หลายในหลุม แต่คาบอยู่ หามท่อลง พอไมโครจกเสร็จแล้วก็พากันหามท่อลงแล้วครับทุกคน หามท่อลงนั่นแหละ ท่อใหญ่ที่ น้ำกันน้ำ วันนี้ก็ทำทั้งวันอันนี้สุดลองสุดท้ายนะคะทุกคน สุดท้าย วิวบรรยากาศรอบๆรอบๆให้ดู ทำบ่อทำอะไรนะคะ สูบน้ำแห้งๆแล้วก็ทำอันนั้นออกมา บรรยากาศก็มันมืดลูกมันมืดมันจะค่ำแล้วนะคะ อันนี้6 โมงแล้วนะคะ 6:30จะทุ่มแล้วนะคะ บรรยากาศมืดๆหน่อยเนาะ ยกลมทำทอพังแป๊บว่ากันไป กันน้ำ เอาน้ำจืดออก <laughs> ขอโทษลูกหลายเอาน้ำเค็มออกล้างน้ำเค็มแล้วก็เสียเอาน้ำจืดเข้านะคะ บ่ จวกจวก โอ้ มีป่าพอได้อยากได้ปูได้ป่ามาเอามากินเด้อลูกหลาน น้ำมันแห้งแล้วนะคะ โคจก เยี่ยมข้างทางนี้ต่อ องค์เบิ่มเลย จะข้ามคนก็ข้ามไม่ได้ลูกหลานจก จก ไปข้างหน้าก็จกเลิกแล้ว วับวับ โอ้ นี่ก็จะเป็น เครื่องดูดน้ำนะคะทุกคนเป็นเครื่องดูดน้ำ เครื่องดูดน้ำเข้าบ่อกุ้ง ด้านทางปุ้นก็จะเป็นปุ๋ย ผสมนะคะ มันสิมืดแล้วลูกหลานเอ้ยดำ เข้าดำเข้าแล้วนะคะนี่แหละ เวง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  อันนี้น้องทั้งทองนะคะทุกคนน้องทั้งทอง ค่ะ กำลังเกียร์นะ เกียร์ลงมาตรงนี้ สืบ ตืดดันลง รันลงไปนะคะ มันก็ง่ายหน่อยนะคะทุกคน ก็แวบมานะคะ มันจะน้องหน่อยนึงเด้อ ทุกคน ไมโครก็ ไตไฟแล้วนะคะทุกคนมืด ไตดอกไฟแล้ว เฮ็ดจนค่ำนะคะจนมืดบรรยากาศก็มืดแล้ว ไตไฟทำลูกหลาน จังสั้นก็บ่แล้วน้ำโมลงด้วย ถ้าน้ำลงแต่เว้นมันก็ พอดีมาอันนั้นเนาะ น้ำเริ่มลงแล้วก็เริ่มทำได้ ดอกไฟ <laughs> ดอกไฟจากไมโครนะคะทุกคนเปิดไฟบ่เห็นหุ่ง ความกลางคืนด้วย แล้ว แล้ว ดอกไฟ ช่วยไม่ได้ต้องเปิดไฟ พอจกได้ที่ลูกหลานจกได้ที่แล้วก็เอานี่แหละท่อใหญ่ๆนี่แหละลงไปนะคะ ลงไปฝังแล้วก็เสร็จแล้วนะคะ หลานได้ดูกัน สีมืดแล้วจะมองไม่เคยเห็นเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาลูกลาหลานเด้อสาว FC ทุกคนขอครับทุกแรง นะคะมืดแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้ปู่กับย่าเลยเด้อทุกคน FC ทุกท่าน ขอให้เจริญเจริญนะคะลูกๆหลานๆทุกท่านทุกกำลังใจเด้อ FC เสร็จแล้วบอกพ่อเอาท่อลงเลยยัง กำลังหามท่อลงไปนะคะทุกคน หามท่อลงไป มืดหน่อยเด้อลูกหลาน ท่อลงไปฝังนะคะ มันมืดเลยนะ เดี๋ยวดันใช่คนละลูกหลาน นี่แน่ลูกหลานทุกคน
เนี่ยมันก็ไหลมันก็ไหลเหลือหนันเนี่ย
เอาท่อเข้านี่แหละค่ะทุกคน
มันจะเหลือหนันเนี่ย
เลิกประมาณนี้แหละค่ะ โอ้แหละมุมทุกคน มันจะมืดหน่อยเด้อทุกคน
แต่ไปแหลมนู่นมันได้ขนาดนั้นแหละพอตอนเช้าที่ผมล่วงเลนไปอ่ะมันมืด <laughs> ได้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 เลยได้เลย
กำลังจะเอาท่อเข้านะคะ จะมืดหน่อยเด้อทุกคนมันมืดนะคะ ทุ่มแล้วนะคะทุ่มครึ่งแล้ว ดันเข้ามาดันเข้ามา ท่อใหญ่มากเลย ระวังระวัง เลนด้วย ทางคนกระดันเข้ามานะคะคนดันเข้ามา คนนะคะ เข้ามาเอาอย่างอีกสองท่อนะคะ ฝั่งคู่กัน คู่กัน ใจเย็นๆมันนักเลนด้วยนักแป๊บด้วย พ่อไปคุบอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะพ่อ ไปคุบอะไรตรงนั้นน่ะ <laughs> เนี่ยด้านทุกคนกระดันเข้ามานะคะทุกคนนี่แหละ
ยันเลยยันเลยเอายันเลย
กำลังดันท่อ เออคง เรียบร้อยนะคะทุกคน
เนี่ย
กับไมโครกบเลยนะคะทุกคนยังอีกเหลือท่อนึงค่ะ ทำนะคะขึ้นมาเพราะ เอาอีกอันหนึ่ง ทุกคนการทำงาน มืดทำก็ต้องได้ทำนะคะมันบ่แล้วเนาะ นี่แหละค่ะ